บทที่106 ลงมือ เย็นวันนั้นผมกลับมาที่ห้อง ซึ่งทุกอย่างก็กลับคืนสู่สภาพเดิมได้อย่างรวดเร็ว ผมยังคงไม่ยอมเล่าเรื่องราวที่ไปประสบมานี้ให้ใครฟัง ถึงแม้ว่าจะถูกรุมเร้าอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ผมกำลังลังเลอยู่คือ ผมจะเริ่มต้นพูดความจริงนี้อย่างไร เพราะมันไม่ใช่เรื่องราวธรรมดาอย่างที่พวกเขาคาดเดากันเลย สิ่งที่ผมได้ไปเจอมานั้น พิสดารเกินกว่าที่จะมีใครบนโลกนี้ เชื่อว่ามันคือความจริง ผมต้องทำอย่างไรครับ ผมถามเข้าไปในความคิดอีกครั้ง เขียนมันออกมา เขียนมันตามความเป็นจริง เธอไปเห็นอะไรก็เขียนมันไปอย่างนั้น ถ้าเธอรู้สึกว่ามันพิสดาร ก็เขียนให้มันกลายเป็นนิยายเสียเลย เสียงในความคิดดังขึ้นมา ขณะเกิดไอเดียดีๆ เขียนนิยายนี่นะ ผมทวนคำพูด ใช่แล้ว ทำไมท่านถึงเลือกให้คนอย่างผมทำอย่างนั้นล่ะครับ ผมคิดว่าท่านคงจะต้องเข้าใจผิดอะไรสักอย่างแน่ๆ ท่านรู้ไหมครับว่าสมัยที่ผมเรียนหนังสือ แค่เรียงความสองหน้ากระดาษ ผมยังใช้เวลาเขียนอยู่ตั้งหลายวัน เป็นไปไม่ได้แน่นอนครับ ถ้าท่านรู้ว่าท้ายที่สุดภารกิจนี้จะออกมาเป็นการเขียน ทำไมท่านไม่เลือกคนที่เหมาะสมกว่านี้ล่ะครับ ผมย้อนถาม เธอรู้ได้อย่างไรว่าเธอไม่เหมาะสม เสียงนั้นตอบกลับมาทันที ผมว่าถ้าผมวาดรูปหรือวาดการ์ตูนยังพอจะเป็นไปได้มากกว่า ผมเสนอแนวทางใหม่ ฉันรู้ นั่นแหละวาดรูปด้วย ทำทั้งสองอย่างเลย เสียงนั้นตอบดูเหมือนเกิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาอีก นี่ท่านพูดจริงๆหรือครับ ดูเหมือนท่านคิดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมพูด จริงสิ เธอคิดว่าฉันพูดเล่นกับเธออย่างนั้นหรือ แล้วเขียนเป็นนิยายมันจะดีเหรอครับ ทำไมไม่เขียนเป็นบทความเหมือนอย่างที่ใครๆเขาทำกัน อย่างนี้มันดูไม่น่าเชื่อถือเลยนะสิครับ ผมถาม มันอยู่ที่สาระของมัน พวกเขาจะแยกแยะได้เองว่าอะไรควรเชื่ออะไรไม่ควรเชื่อ คนที่เป็นคนของเธอ เขาจะเข้าใจในสิ่งที่เธอเขียนเอง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่นิยาย ฉันตั้งใจจะใช้สิ่งนี้เป็นบทบัญญัติสำหรับมนุษย์ที่จะมาเกิดในยุคพลังงานใหม่ ให้พวกเขาได้นำมันไปเป็นแบบแผนสำหรับการสร้างอารยธรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ และฉันก็ตั้งใจ ให้ผู้ใดก็ตามที่ได้อ่านมัน ได้ใช้เป็นเสมือนใบเบิกทางในระหว่างที่มีการคัดเลือกบุคคลที่จะก้าวไปเป็นพลเมืองยุคพลังงานใหม่ในระหว่างการเปลี่ยนยุคนี้ ดังนั้นใครก็ตามที่เคยอ่านนิยายที่เธอเขียนขึ้นมานี้ หรืออย่างน้อยก็ถือมันไว้อยู่ในมือ เขาก็จะได้รับสิทธินั้น เขาจะเป็นเหมือนอภิสิทธิชน เขาจะได้รับเลือกให้เป็นพลเมืองแห่งโลก ยุคสนามพลังงานใหม่โดยชอบธรรม เขาจะเป็นผู้ที่รอดจากภัยอันตรายทั้งปวง และพวกเขาทุกคนก็จะได้เป็นตัวแทนของฉันอย่างเป็นทางการ เขาจะสามารถกล่าวคำกล่าวของฉัน เพื่อนำพาผู้คนให้พ้นภัยได้อย่างเต็มภาคภูมิ ผมคิดว่าผมควรจะเชื่อฟังท่านทุกอย่าง แต่สิ่งนี้มันน่าจะเกินความสามารถของผมไปหน่อย ผมขอทำอย่างอื่นแทนได้ไหมครับ ผมยังคงยืนยันตามเดิม ไม่ เสียงนั้นห้วนๆ และมันเป็นเหมือนประโยคประกาศสิทธิ์ ตัวตนที่แท้จริงของเธอคือสิ่งนี้ เธอจำไม่ได้เอง เสียงนั้นผุดขึ้นมาอีก ตัวตนของผมหรือครับ ผมถาม ใช่ เธอไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น ตราบใดที่เธอยังสื่อสารกับฉันได้อยู่ ผู้คนในอดีตที่เคยเขียนบันทึกที่มาจากฉัน เขาต่างรับฟังเสียงจากฉันทั้งสิ้น เสียงนั้นตอบ หมายความว่าอย่างไรครับ ผมถาม หมายความว่าฉันจะเป็นคนบอกเธอเอง เพียงแค่เธอฟังและเขียนทุกอย่างตามที่ฉันบอกเท่านั้น ท่านจะเขียนนิยายนี่นะ ผมพูดหยอก ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา เอาเป็นว่าท่านจะบอกผมทุกคำเลยใช่ไหมครับ ผมถามย้ำ ใช่ ลงมือเดี๋ยวนี้เลย ได้ครับ เริ่มตรงไหนดีครับ ผมตั้งคำถามขึ้นในใจ เล่าตั้งแต่ต้น ก่อนที่เธอจะได้ไปที่นั่น เสียงนั้นแนะนำ ครับ อารียาเมตยา 1 เด็กคนนั้น